ช่วงพี่ฟ่ารีวิว สวัสดีครับอัลฟ่าครับ วันนี้จะมารีวิว
ขนม
ครัวซองของร้าน
โยโยโย
แต่ตันแต่ แต่นั่นแต่ วิธีอุ่นครัวซองง่ายๆหรือจะอุ่นด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน
อุ่นด้วยเตาอบ วางเตา2 นาท
ที่ 165 องศา
ี
เพียง 5-7 นาทีก็ได้อร่อยแล้วนะคะ
โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก
ก็จะได้ครัวซอง หอมๆเลยครับ
น่ากินมากๆเลย ครั้งนี้พี่ฟ่าอุ่นด้วยหม้อทอดนะครับ กรอบมาก
กรอบนอกนุ่มใน
ไส้ชาเขียวจุกๆไส้เยอะมาก ใช่ช็อกโกแลตเยิ้มๆ มีหลายรสเลยครับ
ขอบคุณร้าน Just a little ที่ส่งครัวซองมาให้พี่ฟ่าชิมนะครับ เพื่อนๆสนใจสั่งที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
ครั้งหน้าพี่ฟ่าจะรีวิวอะไร
อย่าลืมกดติดตามช่องอัลฟ่าด้วยนะครับ บ๊ายบาย